ท่าพื้นฐานของแอโรบิกแดนซ์ครับ
นี่เราจะสอนท่าเต้นนะ
เตะข้างหน้าครับและ kick kick หน้า 5 6 7 8 5 6
ขาเดียวกันด้วย
7 8 5 6 7 8 Jumping jack ครับ jumping jack 1 2 3 Pattern walking
แฮนด์
เอาหยุด
เดี๋ยวร้อย
ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าครับเข่าครับเอามือประสานดัน
พวกเขามาเต้นอ่ะแต่คิ้วกินเลย
ครับ
จังสีนะแม่เนาะนึกว่าอาชีพ
ข้อ
แต่ว่าคนไปเยี่ยวก้อนไป
เราต้องวางก่อนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการบาดเจ็บ เท้าซ้ายครับเท้าซ้ายก้าวไปข้างหน้ามือดัน
ใส่เยอะแล้วบอก
มือดันข้างบนนะครับ ซ้ายครับ ขวาครับกลับมาขวา
ไปไหน
ครับ กลับมาครับเอามือเท้าใส่เอวแล้วก็ยกเท้าซ้ายขึ้นครับ ดึงครับ
ปรับเอ็นไว้ไปนึง
ข้างครับ พอมือเท้าใส่เอวแยกเท้าออกเอ็นไปด้านซ้ายครับให้ตึง ที่เดิมเอ็นไปด้านขวา